นี่เดลิเลียมกี่เปอร์นะยี่สิบใช่ไหม
ยี่สิบครับ
โอ้สบายสบายสบายอยู่ เนี่ยมันมันไม่ต้องมันไม่ต้องโผล่มันไม่ต้องโผล่ไปหามอนเลยอ่ะคือแบบ เหมาะเลยอ่ะเหมาะกับการฟาร์มอ่ะ
แล้วมันทำไงจบอะพี่เด็กเลี่ยมเนี่ย
ก็เราก็ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆจนจบ
ผมลงไม่เห็น เลี่ยม
map นี่แหละเพราะเรากดมาไง
เปิดเสาอันนี้ไหมพี่
เปิดดิ
สีฟ้านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดเก็บไว้ก่อนเผื่อได้ ดี วาย เราค่อยมาเปิดทีหลัง
อ๋อ
เสาเนี่ยเขาจะเปิดทีหลังกันเว้ยเพราะว่าถ้าบางทีมันได้เสา ดี วาย มาเนี่ยมันค่อยมาไล่เปิดทีเดียวไง โอเคเลยอ่ะแรงอยู่
ฮัลโหลมาละ
เล่นเลยนะเนี่ย
เปิดเลยกด Essence กด Essence กด ไม่ต้องกดอู้แรงอ่ะ
ชุบที่ไหน
ไหน
แรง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  ฟาร์ม map ได้สบายบิวเนี้ยชิวชิวจัด
ชิวชิวจริง
อืมดูดิ ไม่ต้องโผล่หน้าไปหามอนกระสุนไปก่อน <laughs> พอกระสุนไปแล้วมันติดกดนี้ได้เดนิก กดให้
อ่า
นี่ที่เทียไหนเนี่ย
เล่นของใช่ไหมพี่
อืม เน้นกล่องเน้นกล่องเดนิกเขาเน้นแต่กล่องเลย
เอกครับ
โอเคเลย ฟาร์มสบาย
บอลอยู่ข้างหลังเพียบผมต้องวิ่งกลับมาเนี่ย
เหลือสองอัน
อ่ะใครเป็นใครเป็นหน่วยกดระเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดเลย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ยิงให้ เดี๋ยวพี่ปลุกน้องน้องวาวมาช่วยยิง น้องวาวมาแล้ว <laughs> ไหนมอนวะ แลกยังวะ นี่บอสนี่วะ อู้อะไรนะ
แล้ว
อะไรรีดิกวะอ๋อไอ้นะ นี่ทำเอาบิวนี้ไปทำเป็น drop ได้เลยนะเนี่ย ไปทำแบบของ drop ทั้งตัว
อืม สี่ตก
เนี่ยดูมันยิงมันยิงเสา Legion เนี่ย โอ้ แป๊บเดียว Legion หาย
เอ้า ตอนนี้เปิดเดลิเลียมอยู่เหรอ
ใช่
ก็ว่าทำไมวิ่งมามอนขึ้นเพียบ
อืมยัดเยี่ยม
ไอ้ฟาร์มฟาร์ม Legion ก็ก็ได้นะบิวเนี่ยเพราะมาแป๊บเดียว Legion หายหมดอ่ะ คือแบบมันตีไวอ่ะมันยิงไวจัด
อ่าสวยผมจะเอาชิ้นส่วน
พี่พี่ยัด inspire มาด้วยไงเลยสบายเข้าไปอีก Legion แม่งมีแต่บอลทอง
โอ้แม่งเปิด เปิดไอ้เหมืองแร่ทีได้ปันกว่าเลยเหรอวะ
เออเพิ่นเอามาไง
โคตรหนักอะ
อุ้ยโอ้
โอเค ไอ้มอนทองเกิดนี่พอดี
โอ้
เออน่าโอเคเลยบิว
โอเคพอไม่เข้ามาละ
ลอง
รอเคลียร์แมปแล้วกัน
อารีนา <laughs> แบงค์ตาย
เข้ามาแม่งเห็นหน้าวาบเลยชิบหาย
<laughs>
เปิดวาบแม่งโคตรโหดร้าย
แล้วบอสอยู่ไหนวะเนี่ย บอสอยู่ไหนวะบอสตายแล้วเหรอ
น่าจะยังนะพี่
เอ้าทำไมไม่มีบอสวะ ตายแล้วมั้ง
มีห้องบอสไหมเหรอพี่
มีดินั่นพี่ก็ไม่อ๋อนี่ไงมันไม่ไม่โผล่มาที
어떤가?
โอ้บอส บอสโหดบอสโหดบอสไอตัวนี้ว่า ไอบอสตัวล่องหนอะ
ไอ้ที่มันมุดไฟมาพี่
ใช่ใช่โหดอยู่
없 습니다.
แต่ก็โอเคอยู่
확실한 가?
ไม่ยิง
예.
ถึกอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ถึกวิวเนี้ยถึกอยู่ แรงอะแรงยิงบอสล่วง
โอเคแผนที่เคลียร์แล้ว
เคลียร์แล้ว
호패를 좀 몰라 오시겠습
ก็ผ่าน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 ส่งงานได้แล้ว อ่ะทีนี้มากดนี้เลยกดเสานี้มีอะไรบ้างวะ
니다. 보 유
นี่ gather gather กด
ไห นพี่
전 한마디.
gather ก่อนกด gather ก่อน
อันบนเหรอ
อ่านบน
อันบนนะครับ
เกต ใช่ใช่อันบน
เย้
gather มันแพงอยู่นะอันละสองอันละสี่ซีไหมถ้าจำไม่ผิดสี่ซีมั้งพี่เพิ่งซื้อมาเนี่ย
아주
มันกับบอสสุดท้ายดิมันจะพี่
친해 함정 아들 다운을 지내셨다
มีเสาอื่นอีกใช่ไหมเนี่ย
경 인데가
รู้สึกว่าจะมีอีก
มีมีมันจะมีข้างล่างอะพี่
มอนก็ยังเพียบเลยตรงนี้
임경이 울린 지 한참인데
มีมีเจอละ
공무인 밤낮이 없습니까?
อืม อืม
เออ ไม่ดีเลย
อ่ะ เปิด โอ้ยโดนแช่แข็งเฮ้ยเกือบตาย โอ้ยรอดได้ไงวะกู
เนี่ยได้ได้ได้คัตเตอร์อะไรอย่างวะเนียนสร้างความเสียหายเพิ่มเติมสิบเปอร์เซ็นต์
ผมซับเตอร์ไอเบสแม่งเทพแล้ว
อืม
평 양 사람이네.
อ่า
อืม
โอ้
자넨 어디서 왔는가?
โอเค ได้อยู่
한성도에 끌려가야 말할 테나.
ไล่ลงแมปก่อน
เอาโดนแช่แข็งอีกโดนแช่แข็งโดนแช่แข็ง
แล้วของเดลิเลียมนี่ทำไงอะพี่ มันยังไม่จบเลย
제천이라. 거긴 진주 강씨 집성촌에 있다지. 제천 현 자
เฮ้ยทำไมโดนแช่แข็งวะเนี่ย
감 기가 뭅니다. 저희 집 안
ติดสถานะแน่เลย
그랬구만.
เดลิเลียมมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยแหละพี่
อืมโอเคแล้ว
거 긴.